สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระหลวงพ่อทวดแจกปีใหม่ แผ่นปั๊มร้อยองค์เนื้อดินหอมมหามงคลออกเมื่อปีพ.ศ. 2548 ของวัดห้วยมงคล นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตมิติความหนาของพิมพ์พระก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตที่บริเวณเศียรขององค์พระก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจน โหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นความคมชัดของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาถุงตาด้านล่างนะครับ มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นลูกตาทั้งสองข้างจมูกเป็นสันสูง โหนกแก้มสูงมนก็จะมองเห็นมิติความหนาของริมฝีปากบนแล้วก็ริมฝีปากล่าง ลักษณะของร่องปากแล้วก็มิติความหนาของปลายคางนะครับ ลักษณะมิติของใบหูทางด้านข้างซ้ายขององค์พระ แล้วก็ลักษณะมิติของใบหูทางด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้างก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูนแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับ ข้อศอกข้อพับที่บริเวณข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังฆาฏิครับพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึง บริเวณท้องเหนือฝ่ามือนะครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของผ้าคาดเอวแล้วก็รัดพระคตนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณราวนมขวานะครับ ความคมชัดลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้ายครับ มองจากด้านบนเฉียงลงไปที่องค์พระก็จะมองเห็นมิติของท่อนแขนซ้ายแล้วก็มิติของท่อนแขนขวานะครับ ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ความคมชัดของนิ้วโป้งแล้วก็ร่องนิ้วชี้ สังเกตลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นครับ ก็จะมองเห็นนิ้วเท้าที่ปลายเท้าขวาแล้วก็มิติความหนาของฝ่าเท้าขวานะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายโค้งมนนูนก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณเข่าซ้ายนะครับ แล้วก็ลักษณะของเข่าขวาโค้งมนนูนก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณเข่าขวา ลักษณะของปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ สังเกตรายละเอียดที่บริเวณแข้งขวาแล้วก็แข้งซ้ายนะครับ ลักษณะความคมชัดมิติความลึกของพิมพ์พระนะฮะ ลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจน แล้วก็มิติความลึกของพิมพ์พระชัดเจนนะฮะ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดมิติความคมชัดของ พิมพ์พระนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดความคมชัดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละคนแต่ท่านก็มี จุดสังเกตมีจุดที่สนใจแตกต่างกันไปนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดมิติของพิมพ์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะครับกับรายละเอียดมิติของ พิมพ์พระนะครับ สังเกตลักษณะรายละเอียดที่บริเวณฐานขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ สังเกตลักษณะรายละเอียดนะครับที่ องค์พระนะครับ ความสว่าง ก็จะทำให้มองเห็นรายละเอียดของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้าของ พิมพ์พระนะครับ มองจากด้านข้างก็จะมองเห็นมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับ สังเกตลักษณะ ที่บริเวณขอบขององค์พระนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมา สั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่บริเวณ ขอบด้านข้างของ องค์พระนะครับ มิติความหนาของพิมพ์พระ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ บริเวณขอบขององค์พระนะครับ แล้วก็ ลักษณะรายละเอียดนะครับ ของพิมพ์พระด้านหน้านะครับ ที่ด้านหลังขององค์พระนะครับ สังเกตก็จะมีการ ปั๊มหมึก เป็นยันตัวนะแล้วก็มีหมายเลขประจำองค์พระแต่ละองค์นะครับ ที่ด้านหลังก็จะมี ตัวอักษรระบุชื่อของวัดวัดห้วยมงคลนะครับ สังเกตความคมชัดของ พิมพ์นะฮะ ขยายภาพขึ้นมา ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอไม่ชัดก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สังเกตลักษณะมิติความลึกของตัวอักษรนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของ องค์พระนะครับ สำหรับมวลสาร ดินก็นำมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ก็เป็นดิน ที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ก็นำมาจัดสร้างเป็น องค์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังขององค์พระนะครับ สำหรับหมึกที่ประทับลงไปที่ด้านหลังก็อาจจะมี ความคมชัดแตกต่างกันไปแต่ละองค์นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ ด้านหลังของพิมพ์พระนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ก็เป็นการนำเอาพระที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ดูแล้วก็เพลินนะฮะ แต่ละมุมแต่ด้านก็จะมีลักษณะรายละเอียดของ พิมพ์พระมิติความลึกความคมชัดของพิมพ์พระแตกต่างกันไปนะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาดูมาชม พระที่แจกปีใหม่ของวัดห้วยมงคลครับ พระหลวงพ่อทวด แผ่นปั้มลอยองค์ เนื้อดินหอม มหามงคลออกเมื่อปีพศ 2548 ก็เป็นพระที่แจกในวาระขึ้นปีใหม่ในปีพศ 2548 ของวัดห้วยมงคลนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมลาไปแล้วครับผมครับ สวัสดีครับ